หมู่บ้านม่อนเงาะนะครับ บริเวณจุดนี้เป็น ทางผ่านหมู่บ้านม่อนเงาะตำบลเมืองก๋ายอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
เราจะไปบริเวณจุด ชมวิวของดอยม่อนเงาะแห่งนี้นะครับ เมื่อเลยหมู่บ้านเข้ามานะครับ สังเกตเห็นป้ายเลี้ยวขวาเข้าไปเลยนะครับ เราจะไปชมว่าจุด กลางเต็นท์ บริเวณยอดดอยม่อนเงาะ จะมีบรรยากาศที่สวยงามขนาดไหนนะครับ ซึ่ง ทีมงานเราก็ยังไม่เคยขึ้นไปนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปชมด้วยกัน ครับถนนจากหมู่บ้าน ม่อนเงาะนะครับ จะขึ้นไปบริเวณจุดชมวิวม่อนเงาะ ระยะทางก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ประมาณไม่ถึง2 กิโลเมตร ท่านจะสังเกตเห็นถนนนะครับ เป็นลูกรัง ถ้าเป็นฤดูฝนก็อาจจะมีความ ลื่นได้นะครับ
ก็เลยจะเขียนม่อนชมวิว
ไปได้ก่อน ไปไกลก็ต้องถาม
จุดชมวิว
ได้ก่อน
ไปที่จุดชมวิวนี่แหมไก่ก็ครับ
อ๋อนี่ได้ครับไกลแล้วครับ
มีป้ายลูกศรชี้นะเจ้า อ๋อ
ขอบคุณเจ้า
กับถนนหนทาง ขึ้นดอยม่อนเงาะนะครับ ถ้าเป็นรถบิ๊กไบค์ ก็ คงจะเป็นที่ถูกอกถูกใจของ เหล่าสิงห์มอเตอร์ไซค์นะครับ แต่วันนี้เรานำรถยนต์ขึ้นไป แต่เป็นช่วงฤดูแล้งถนน แห้งนะครับ ขึ้นไปได้สบายนะครับ แต่สำหรับรถเก๋ง คงจะยากต่อการขึ้นไปบนดอยม่อนเงาะแห่งนี้นะครับ กับวันนี้เราจะไปพิสูจน์กัน ว่า วิวทิวทัศน์ บริเวณ ด้านบนของดอยม่อนเงาะจะเป็นเช่นไรนะครับ เนื่องจากได้ยิน จาก นักท่องเที่ยวที่ได้ขึ้นไปชมแล้วนะครับ เขาบอกว่าเป็นจุดชมวิวที่มีความสวยงาม น่าดูอีกจุดหนึ่งนะครับ เนื่องจากบริเวณดังกล่าวเป็นจุดที่ มีความสูงเหนือท้องทะเล ประมาณ 1,400 กว่าๆนะครับ แล้วมองบริเวณรอบๆเป็นทิวเขา สลับซับซ้อน เป็นทะเลหมอก อย่างดีเลยนะครับ ทำให้ ถ่ายภาพออกมามีความสวยงาม และบริเวณดังกล่าวนะครับก็ มีจุดบริการของชาวบ้านนะครับ ในฤดูหนาวนะครับก็จะมีบริการ เต็นท์ให้นักท่องเที่ยวได้เช่านะครับ และยังมีบริการอื่นๆสำหรับให้นักท่องเที่ยว ได้บริการอีกด้วยนะครับ แต่ในช่วง ที่เราขึ้นมานี้นะครับเป็นช่วงสถานการณ์โควิด เดือนมีนา 2564 นะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้ ไปถ่ายทำสถานที่ เพื่อมาให้ท่านผู้ชมได้ตัดสินใจว่า ในช่วงหน้าหนาว ปีถัดไปหรือในปีนี้นะครับปลายปี 64 นี้ ท่านอาจจะ ได้ขึ้นมาสัมผัสอากาศ บนยอดดอยม่อนเงาะ ตำบลเมืองก๋ายอำเภอแม่แตงแห่งนี้นะครับ ครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาต่างจังหวัดนะครับ ก็มีโฮมสเตย์นะครับบริเวณ ก่อนที่จะขึ้นมาดอยม่อนเงาะแห่งนี้นะครับ ไว้บริการสำหรับ ท่านที่จะพักผ่อนโฮมสเตย์ในบรรยากาศที่ อยู่ในป่านะครับ อากาศเย็นสบาย หรือไม่ท่านอาจจะ ไปเที่ยวบริเวณใกล้เคียง ตรงข้ามกับม่อนเงาะแห่งนี้ก็คือม่อนเมี่ยงนะครับไป ชิมชาที่ไร่ลุงเดชซึ่งมีชื่อเสียง อีก แห่งหนึ่งนะครับก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจาก ดอยม่อนเงาะแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราใกล้จะถึงแล้วนะครับเราจะ ไป จอดรถแล้วไป ชม บรรยากาศ ของดอยม่อนเงาะแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวชมบริเวณรอบๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมจุด กางเต็นท์ รายการค่าธรรมเนียมเข้าแหล่งท่องเที่ยว30 บาทค่าเช่ากางเต็นท์150 บาท เต็นท์หนึ่งนอนได้2คนพร้อมอุปกรณ์300 บาทต่อคืนอ๋อ พอดีช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับ งดนักท่องเที่ยว โอ้มีหน้าผา ครับสำหรับท่านที่ไม่มั่นใจใน รถยนต์ของตัวเองนะครับ ก็ไม่แนะนำให้ขึ้นมานะครับ เนื่องจากบางช่วงก็เป็นเขา สูงชัน นะครับ นี่หรือเปล่าม่อนเงาะ อันนี้หรือเปล่าครับม่อนเงาะเนี่ย <laughs> หินที่แปลกประหลาดนะครับอยู่ จุดสูงสุดนะครับ นี่นะครับ โอ้โห เป็นจุดชมวิวธรรมชาติที่ สวยมากเลยทีเดียวนะครับ วันนี้เรามาถึงจุดสูงสุดของ ดอยม่อนเงาะนะครับ อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ เดี๋ยวเราจะไปชมจุดกางเต็นท์ กันนะครับเขา ห้ามนำรถ หรือยานพาหนะเข้าไปนะครับต้องเดินเข้าไป โอ้โหมองลงไปนะครับ มองลงไป เห็นข้างล่าง <laughs> นะครับเป็นจุด ที่นักท่องเที่ยว มากางเต็นท์นอนนะครับ โหเราเจอนักท่องเที่ยวแล้วครับสองท่านสงสัยมาจากญี่ปุ่นนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล Where are you come from?
I'm
เชียงใหม่สารพี from เชียงใหม่สารพี
Oh.
from สันปะยาง
<laughs>
I am from สันปายาง
And you?
โอ้ดูหินแปลกประหลาด
นี่
เหมือนกับไม้เลยนะครับเนี่ยหินน่ะเนี่ย อ๋ออันนี้ไม้นะเนี่ยกลายเป็นหินน่ะเนาะ เนี่ยไม้กลายเป็นหินเนี่ย
มาถ่ายรูปหน่อย
โอ้ วันนี้เรามี
นักท่องเที่ยว
ไกด์นำเที่ยวนะครับมาจากสันปะยางเรานี่เอง
สันพายาง
นะครับดู
เดี๋ยวแม่มาจ้า
มีคนอิจฉาตาร้อน
นี่ต้นกูนี่ต้นกูนี่ค่ะต้น
ดูหินนะครับเหมือนไม้เลย
เต่า
จ้ะ
ดูเถาวัลย์
Yes.
อ๋อก็ไม่ได้เป็นหอมีเป็นวัดเนาะมีแต่หินเนี่ยนะ
วันนี้ไม่มีใคร เพ
ไปเรื่อยตอนนี้ไม่มีใคร ถูกต้องเขาดูต่างดิ
ราะโคมาคนเลยหนี โควิด
ร้านขายของ
โอ้โห จุดชมวิวในแต่ละแห่งนะครับ ก็สวยงาม แต่จะมีหิน หากกางเต็นท์ก็ต้องปูผ้าให้หนาๆนะครับไม่งั้น มีรอยก่อกองไฟไว้ด้วยนะครับเนี่ย เนี่ยครับลักษณะ เป็นหิน มองลงไปข้างล่างโอ้โหสุดลูกหูลูกตานะครับ เฮ้ย แต่วันนี้ไม่มี ผู้คนนะครับ เนื่องจากช่วงนี้เป็นฤดูร้อนและอีกอย่างหนึ่งก็เป็นช่วงโควิดนะครับ ก็เลยไม่มี ผู้ใดขึ้น มาบนจุดสูงสุดของดอยม่อนเงาะแห่งนี้นะครับ นี่เป็นจุดชมวิวของชาวบ้านนะครับที่สร้างไว้นะครับ แล้วมองลงไป เสียดายนะครับกล้องของเรามันซูมไม่ได้นะครับก็ ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมจะมองเห็นหรือเปล่าครับ นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแหล่งธรรมชาตินะครับ ที่ ต้องใช้ยานพาหนะที่มีประสิทธิภาพนะครับในการขึ้นเขา แต่ก็ไม่ได้เป็นเขาที่มันลำบากยากเย็นอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าจะเป็น ทางโค้งและขึ้นเขาเป็นบางจุดบางช่วงเท่านั้นนะครับ ก็รถเก๋งก็ยังมาได้อยู่นะครับถ้า เชื่อมั่นในฝีมือในการขับ บริเวณตรงนี้มีดอกบัวตองด้วยนะครับ แต่ช่วงนี้มันแห้งไปแล้วนะครับดอกบัวตองก็ต้องประมาณธันวา มกรา ช่วงหน้าหนาวนะครับก็จะดูสวยงาม แต่วันนี้เราพาท่านมาในเดือน มีนาเกือบเมษาแล้วนะครับ เกือบต้นเดือนเมษาแล้วนะครับ แต่อากาศก็ยังสุดยอด เพราะเราก็เพิ่ง ได้เห็นได้ฟังมาครั้งแรกนะครับก็เลยพาท่านผู้ชมมาสำรวจ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ก่อนนะครับ ชื่อว่าดอยม่อนเงาะนะครับ ตำบลเมืองก๋าย อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้นะครับ พาท่านมาสำรวจ จากการสอบถามชาวบ้านเขาบอกว่า ทุกปีหรือว่าช่วงที่ไม่มีโควิดนะครับในฤดูหนาว ก็จะ มีนักท่องเที่ยวขึ้นมาอย่างไม่ขาดสายนะครับ ก็มีจุดบริการ เต็นท์ ชากาแฟนะครับของชาวบ้านนะครับ นี่ครับอันนี้เป็น ป้ายของ บอกนักท่องเที่ยวนะครับตามนี้เลยนะครับ
อันนี้กองไฟหนาว
โอ้ อันนี้จุดก่อกองไฟนะครับ
หนาวก็เป็นนั่งอย่างนี้
นะครับมีกระท่อม โอ้หนาวไหมครับแม่กำนัน
หนาวค่ะ
<laughs>
เอามุมนี้หน่อย
โอ้โห
น่ารักดีสวยมากเลย
โหมีดอกด้วยครับเนี่ยมีต้นไม้ นี่ดอก ดูต้นไม้นะครับมี หน้าฝนหรือว่าหน้าหนาวน่าจะมีความหนาวเย็นนะครับเนื่องจาก ต้นไม้ ก็มีขน นี่ดอกเอื้อง ต้นไม้นานาพันธุ์นะครับ จากเรามองขึ้นไปเมื่อสักครู่มันมีผาเงิบด้วยนะ มีผาเงิบ ต้นไม้ต้นนี้เอาไว้สำหรับขึ้นแล้วถ่ายรูป <laughs> ขึ้นบริการขึ้นแล้วถ่ายรูปนะครับ แต่ตอนนี้บันไดไม่มีแล้ว โหมันมีนี่ด้วยไปก่อน เลาะหน้าผาเนี่ย สาธุสาธุสาธุขออนุญาตเจ้าป่าเจ้าเขา เดินมาเที่ยวหน่อยนะครับ โอ้ยนี่ต้นอะไรเนี่ย ต้นอะไรเนี่ย ดูครับ อยู่บนหินเลยนะครับ มาเลยมาเลยมาฝั่งนี้ก่อน โอ้โหเราจะไป ชมจุด ชมวิว ธรรมชาตินะครับ นี่ชะง่อนหน้าผา ชะง่อนหน้าผา หินที่นี่แปลกนะครับ มีลวดลายเหมือน ไม้ ที่มันเก่า นะครับท่านสังเกตนะครับนี่ แต่ก็ยังมีต้นไม้ขึ้นได้นะครับ แสดงว่า บริเวณแถบนี้ มีความชุ่มชื้นอยู่ไม่น้อยนะครับเนี่ยฮะ นะครับถ้าอาจมองไม่เห็นนะครับเป็นต้นไม้ทึบ นี่เป็นหน้าผานะครับ ชะง่อนหน้าผา เดี๋ยวเราจะเดินไปนะครับว่า ข้างหน้าจะมีอะไร ให้เราได้ชม วันนี้ไม่มีใครเลยนะครับประมาณ เกือบ 15 นาฬิกา 3 โมงแล้วนะครับ เราจะพาท่านไปชม ว่าดอยม่อนเงาะ ข้างใน จะมีบรรยากาศ เป็นเช่นไร โอ้สวยงามสวยงาม นะครับนี่เป็นจุดชะง่อนหินนะครับ เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่นักท่องเที่ยวต้องมานั่ง เพื่อชมวิว ทิวทัศน์ หรือไปชมหมอกทะเลหมอกนะครับ ถ้าในยามกลางคืนก็อาจจะมี แสงไฟหรืออาจจะมืดก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ ถ้าฤดูหนาว เห็นแน่ๆครับหมอก นะครับ ท่านมองลงไป คนละจุดกับเมื่อสักครู่นะครับอันนี้เป็นอีก มุมหนึ่ง สักครู่จะเห็นบ้านชาวบ้านที่อยู่ด้านล่างนะครับ แต่ตรงจุดนี้ เป็น สวนนะครับเป็นไร่สวนของชาวบ้าน
เจอ
โอ้ ทิวเขา นี่ หินจากธรรมชาติ เรียงราย ซ้อน เหมือนไม้เลยนะครับเนี่ย นะครับ เหมือนไม้เลยซ้อนกันเป็นตับๆนี่ก็เป็นหิน ครับเราก็ยังมีเส้นทางที่เดินไปเรื่อยๆนะครับ เป็นสันเขา สูงไปเรื่อยๆนะครับเฉพาะ นักเดินทางที่จะไปชมธรรมชาตินะครับ ก็มีถนนหรือมี ช่องทางสำหรับเดิน ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับไปชมวิวบริเวณด้านบนนะครับ เดี๋ยววันหลังเราจะพาท่าน ไปชมบริเวณด้านบนในยามค่ำคืนนะครับ วันนี้ก็ ขอถึงจุดนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชม ชมภาพไป เรื่อยๆนะครับ เป็นบรรยากาศในธรรมชาติ ของยอด เขา ดอยม่อนเงาะนะครับ นี่เป็น ใบไม้นะครับ ขณะที่เราเกิดในป่าในเขาเรายังตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นกับ ดอยม่อนเงาะแห่งนี้นะครับ บริเวณด้านซ้ายก็จะเป็น แม่แตงหรือเป็นดอยของอำเภอเชียงดาวนะครับไม่แน่ใจ แต่ฝั่งทางซ้าย หรือด้านทิศใต้นะครับ เห็นบางท่านบอกว่ามองเห็นดอยอินทนนท์นะครับ บริเวณที่แห่งนี้เป็นจุดกางเต็นท์นะครับทำบันได เป็นขั้นไว้นะครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้กางเต็นท์นะครับ มองลงไป จากจุดกางเต็นท์ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ บริเวณที่ สร้างจุดชมวิวไว้ก็จะเห็น วิวทิวทัศน์ของ เขาที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ นะครับเป็นบรรยากาศของดอยม่อนเงาะ อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ